สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะคะ พื้นที่ไหนฝนยังไปไม่ถึง ตกยังไม่สะใจ วันนี้ฝนเพิ่มค่ะ ตกได้ทุกช่วงเวลา เช้าสายบ่ายค่ำเป็นฝนต้อนรับเดือนใหม่ค่ะ และตกทุกภาค ภาคเหนือและภาคอีสานบนนะคะ ฝนก็จะเพิ่มด้วย เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะว่าฝนฟ้าที่ไหนเป็นยังไง และเหมือนเช่นเคยค่ะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และถ้าใครนะคะยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ และจังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะคะ ว่าอยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง สาเหตุที่ฝนเพิ่มขึ้นในวันนี้นะคะ และอาจจะยาวไปจนถึงวันที่ 7 วันที่ 8 นะคะ ก็เพราะว่าร่องมรสุมค่ะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ฝนก็ตกทุกภาคโดยทั่วหน้ากันแล้วนะคะ จึงขอให้ทุกคนนะคะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ค่ะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกค่ะ ก็มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นสูงนะคะ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และมีคลื่นสูง 2 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และเราก็มาดูกันนะคะว่าจังหวัดเสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักเนี่ยอยู่จังหวัดไหนบ้าง ตอนนี้ก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีทุกภาค ภาคเหนือนะคะ แม่ฮ่องสอน น่าน อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพด้วยนะคะ สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี และระยองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย